สวัสดีค่ะ บัดนี้วันพุธที่สอง เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ หกสิบสาม ที่ข้าพเจ้านางสาวรัชนีกรเมฆฉาย ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติ ระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ บทที่สอง บทบูชา พระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพพุตโต คุเนหิธารมาโนทานิปารมิหิจะทิสติ ยาวชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนตยังธัมมังจารามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุ สัคขโมคทัง สักเคกาเมจะรูเป คิริสิขะรตเต จันตะลิเควิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเม ตรุวนะคหเน เคหะวัถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวา ชละทละวิสเม ยักขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวระวะจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา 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 บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสลิลจิตตัง ธัมมังนะเมรัตน ภูตะวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตะสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนัง รัตนัตตยวหัง สัมมาสโมสลิตะวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยานยุตตะคุณโยคะวสัปปวัตตัง อสุมิตยัมหิปิตเถวะยถาติทันเท เอกังวินาตทิตเรสามะสัมภเวนะ โลเกกทาจิจะจิเลนจะปาตุภูตัง คัมภีรยานวิสยังอติทุทสัทถัง วินยูหิปันทิตะชเนหิวิชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิกถันจุปะลัพพนิยัง เกสัญจิสุถุวิธิตังคุณกายตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปัสสตังมนสิสุทธาปสาทฐานัง ปุญญธิกา นามัสมุตตมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนามุขะสรนังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชนียัง นิพพานาสัจฉิกิริยายุปานิสยัตถัง สัมมากิเลสมะ ละโสทะนสิทธิยาจะ สาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวนียัง ปาเนหิจาปิสรนังคมานียเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะ รัตตินทิวังขณะเนสุ นมัสสมานา ปูเชมะจาปิสสตัง สุปสันนจิตตา ตัทธานุปริจริยาสทารตาจาปุญเยนะตัทธะสุกเตนะ สุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุ โยเจทาธัมมวินยัมหิปมาณภูโต โลกุตราภิสมโยนิยโตสุโพชัง ตัสโสปนิสยะจยายะอยัมปิโหตุ วัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทการโร